สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมเซลโยนะครับพามาดูรถเช่นเดิมนะครับกับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Vigo Champ นะครับ Toyota Vigo Champ ครับปี 2013 นะครับ 3.0 นะครับ Turbo นะครับ Prerunner ตัว G นะครับตัวนี้นะครับราคาพิเศษสุดๆนะครับตอนนี้นะครับ 468,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมีทั้งโปรโมชั่น 0% นาน 12 เดือนนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้นะรถสวยๆครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับผมพามาซูมมาพามาดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ นะ รับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับที่นี่เราเปิดมา 30 ปี เราขายรถที่มีคุณภาพให้ลูกค้านะครับเราถึงยืนหยัดได้นะครับ ต้องบอกว่า 30 ปีที่ผ่านมาปล่อยรถผมไม่รู้เป็นเท่าไหร่แล้วครับผมไม่ว่าลูกค้าใกล้หรือไกลนะครับ ก็ซื้อผ่านเราทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าเรื่องราคาไม่ต้องห่วงนะครับ เรานะครับราคาเราติดนะฮะขายถูกระดับประเทศนะครับ เราขายถูกระดับประเทศนะฮะไม่ต้องห่วงครับ สวยๆแบบนี้นะครับหากชอบนะครับกดไลค์นะครับหรือสอบถามกันมาได้เลยนะครับ นะฮะ message ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือทาง LINE ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยมากๆนะครับกับ Toyota Vigo Champ Double Cab 3.0 G Prerunner ปี 2013 คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในด้วยกันครับ ส่วนภายในนะครับต้องบอกว่าสะอาดแล้วก็น่าดูชมมากๆนะครับ ข้างในนะครับก็หุ้มมาด้วยหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ นะแล้วก็ ทุกอย่างสวยงามครับทุกอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะทุกอย่างสวยงามครับด้านใน ที่เรียนนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ 3.0 นะครับ G นะครับ Prerunner นะครับ ของ Toyota นี่เองนะครับ พวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction นะครับผมนะกระจกข้างก็สามารถพับได้นะครับพับได้เก็บได้นะครับแล้วก็มีตัวตั้งเวลาปิดด้วยนะครับมีตัวตั้งเวลาปิดด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะ ประตูอะไรต่างๆนะครับ ยังสวยแล้วก็ ยังถือว่าใหม่อยู่มากๆนะครับยังถือว่าใหม่อยู่มากๆนะครับ นะฮะ ใหม่ สวยแล้วก็ยังใหม่อยู่มากๆนะครับแต่นี้ฟิล์มเราเพิ่งติดไปนะครับฟิล์มเราเพิ่งติดไปนะครับ ติดให้ใหม่รอบคันเลยนะครับคันนี้ เนี่ยภายในสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ 468,000 ครับราคานี้หาที่ไหนได้อีกนะครับ นะฮะราคานี้หาที่ไหนได้อีกนะครับ สวยนะครับสวยยันเพดานนะครับ ทุกอย่างนะครับทุกระบบใช้ได้ดีใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อันนี้ผมบอกว่าเรื่องคุณภาพและบริการเนี่ยนะครับ เราไม่แพ้ใครเลยนะครับเราไม่แพ้ใครเลย สวยๆเนียบๆนะครับคันนี้นะครับสวยๆเนียบๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา สตาร์ทนะครับแล้วก็ดู ฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะคันนี้ก็มาด้วยหน้าไมล์สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับเป็นหน้าไมล์ดิจิตอลนะครับ นะครับเลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับ เพียงแค่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์ 164,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นะต้องบอกว่ารถสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้ เนี่ยซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การใช้งานครบครันเลยทีเดียวนะครับ นะแอร์ก็เย็นครับหายห่วงครับโตโยต้าอันนี้แอร์เย็นแน่นอนนะครับ นะครับนี่ สวยๆครับเกียร์นะครับตั้งแต่ RN นะฮะเกียร์ออโต้นะครับเข้าเกียร์ธรรมดาเกียร์ L เกียร์ Low ก็มีนะครับคันนี้นะครับ นี่นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดใช้ได้ดีด้วยนะครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเสียงที่เขาติดมาใหม่นะครับติดมาใหม่กับรถนะครับ เสียงดังฟังชัดครับ นะ เสียงดังฟังชัดนะครับแล้วก็ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นะฮะก็จะมีช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับเวลาเราถอยหลังนะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ให้กับเรานะครับผม นะโอเค นะฮะ นะครับเรื่องรถคันนี้นะเขาเปลี่ยนไอจอนี้มานะครับไอปุ่มควบคุมตรงนี้เลยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนมานะครับ เขาเปลี่ยนมานะครับนะ เขาเปลี่ยนมานะครับอันนี้ก็คือแจ้งกันตรงๆไว้เลยนะครับผมโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับ นะก็อย่างที่ผมบอกนะครับภายในก็ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ นะ ภายในสวยมากๆนั่งสบายครับ นะหลังคานะครับ ใหม่มากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้วยกันนะครับว่าคันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง เรามาถึงหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับ ต้องบอกว่ารถทำงานดีนะครับทำงานเรียบนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนครับ เรามาดูเช็คกันตั้งแต่นี่เลยครับ ตั้งแต่กระโปรงรถนะครับตั้งแต่กระโปรงรถนะครับ นะฮะ นี่ครับรับประกันได้ครับว่าไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ นะฮะเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูน็อตทุกตัวเลยนะครับ นะซื้อกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศอย่างที่ผมบอกครับ รับประกันนะครับรถเดิมนะครับ รถเดิมราคาถูกสวยต่างหากนะครับแบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับใช้กันยาวๆไปเลยคันนี้ก็ได้แบตเตอรี่ใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ นะแบตเตอรี่ใหม่ยางใหม่นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับผม นะโอเคครับถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรนะครับทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ให้นะครับเผื่อว่าใครสนใจทักถามเพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ